ทีมชาติไทยนะครับ พรุ่งนี้นัดสำคัญเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งเราจะเจอกับทางเติร์กเมนิสถานนะ ของเราอยู่ในกลุ่มดีนัดที่ 2 เราจะไปเยือนเติร์กเมนิสถานจะเตะสนามหญ้าเทียมนี่สนามต้องเราก็ช่วงซ้อมเราก็ต้องซ้อมหญ้าเทียมด้วย
ค่ะ ก็ที่ก๊กเจสเตเดียมกรุงอัสกาบัตประเทศเติร์กเมนิสถานค่ะ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยก็มีการฝึกลงซ้อมอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ 2 จะไปพบเจ้าบ้านเติร์กเมนิสถาน วันพรุ่งนี้เวลา 4 ทุ่มบ้านเราค่ะ
ครับก็เตะกันเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศที่เติร์กเมนิสถานนะครับ ช่วงเราซ้อมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19 องศาเซลเซียส
ค่ะ
แล้วก็มีฝนตกลงมาก่อนซ้อมเล็กน้อยนะครับ ช่วงซ้อมก็ซ้อมประมาณชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทางโค้ชมาซาดะอิชิอิก็เน้นเรื่องของลูกตั้งเตะ เพราะว่าก่อนแข่งก็ต้อง relax อยู่แล้ว ก็อาจจะมาเน้นเรื่องของการเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆ
ค่ะ ก่อนการฝึกซ้อมค่ะ สุพนันท์บุรีรัตน์นักเตะจากการท่าเรือ FC ก็กล่าวว่า วันนี้พวกเราเตรียมตัวกันมาดีค่ะ มีการศึกษาคู่แข่งนะคะ แล้วก็ทีมเราก็พร้อมเต็มที่ แต่เรื่องสนามเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับจังหวะนิดนึงเวลาซ้อม เพราะว่าเป็นหญ้าเทียมแล้วก็ไม่ค่อยจะคุ้นเท่าไหร่นะคะ
ใช่ คือความน่ากลัวของหญ้าเทียมก็คือ มักจะมีอาการบาดเจ็บนะ มีโอกาสเจ็บง่ายกว่าสนามหญ้าจริง
ค่ะ
แล้วก็จังหวะฟุตบอลก็จะเพี้ยนๆไปหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
การส่งบอล speed บอลที่เดินทางไปถึงเพื่อนเนี่ย ถ้าส่งในพื้นที่ราบเนี่ย ส่งได้เรียบไปเนี่ยก็อาจจะต้องปรับกันนิดหน่อย
ทั้งพื้นเรียบการกระเด้งบอลอะไรต่างๆ ก็อาจจะมีความแตกต่างกับหญ้าจริงเล็กน้อยนะคะ
ครับ ใช่ ก็ถ้าดูเกมอุ่นเครื่องล่าสุดทางโค้ชอิชิอิก็พักตัวหลักไว้หลายคนนะครับ อย่างชนาธิปสงกระสินเนี่ยไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าเชื่อว่าเกมวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้ลงเป็น 11 คนแรกแน่นอน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อเกมอุ่นเครื่องเนี่ยตัวจริงของเราหลายๆคนก็อาจจะลงเป็นตัวสำรองก่อนนะคะ มีการผลัดเปลี่ยนกันลงมาแต่ว่ารอบนี้น่าจะเอาจริงแล้วค่ะ
ครับ คือเกม นัดวันพรุ่งนี้เนี่ย ตัวจริงที่น่าจะมีโอกาสลงจากเกมที่เจออินเดียก็หลายคนมองไปที่ปรเมศ อาจวิไลนะ
ค่ะ
ที่ยิงได้แล้วก็เบนเดวิสด้วย คนนี้ก็ฟอร์มดี
ค่ะ